ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะเป็น เอ่อ BCH นะคะ BCH เนี่ยเอ่ออันนี้จะเป็นเอ่อ interview ของเอ่ออาจารย์เฉลิม เอ่อ ของของผู้บริหารของ BCH นะคะก็คือเอ่อ guidance เนี่ยก็คือไตรมาสสี่นะคะรายได้จะใกล้เคียงกับไตรมาสสามนะคะซึ่งถ้าออกมาแบบนี้ต้องบอกว่าดีมากจริงๆนะคะคุณอาทิตย์คือปกติอะค่ะ
อืม
ไตรมาสสี่รายได้จะต้องต่ำกว่าไตรมาสสามประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้เนี่ย
โอ้
เท่ากับไตรมาสสามต้องถือว่าดีมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนไตรมาสสามเขากำไรอยู่ประมาณเกือบๆห้าร้อยเราก็เลยมองว่าเป็นถ้าอย่างนั้นเนี่ยไตรมาสสี่กำไรก็จะอยู่ประมาณเกือบๆห้าร้อยเหมือนกัน นะคะ ถามว่าทำไมรายได้ ไตรมาสสี่ถึงดีนะคะก็เหมือนกันนะคะเรื่องของโรคระบาด มันต่อเนื่องนะคะแล้วก็ <coughs> สำหรับ BCH เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือรายได้ภาระเสี่ยงของประกันสังคมนะคะ ปกติเนี่ย <coughs> จะมีก้อนหนึ่งที่เป็น windfall เข้ามาประมาณไตรมาสสามไตรมาสสี่นะคะแต่ปีนี้เข้าไตรมาสสี่แล้วก็ guidance ก็คือมากกว่าสามสิบล้านนะคะปกติปีหนึ่งประมาณสามสิบล้านนะคะแต่ว่าไตรมาสสี่ปีนี้จะเข้ามากกว่าสามสิบล้านนะคะแล้วก็ปกติตัวนี้ค่ะมันจะไม่มี cost มาตัดนะคะเพราะว่า cost เนี่ยเขา book ไปก่อนหน้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ revenue ที่ book เข้ามาเนี่ยมันจะไปที่ bottom line เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา factor in ห้าร้อยล้านเข้าไปในไตรมาสสี่เนี่ยกำไรทั้งปีจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านนะคะซึ่งก็จะสูงกว่าที่เราประมาณการไว้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณอาทิตย์
ครับ
ค่ะทีนี้มาดู ปีสองสี่นะคะ อาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าปีสองสี่เนี่ยรายได้น่าจะโตกว่าปีสองสามเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เราทำคือโตประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่เนื่องจากว่าเรามี upside ในปีสองสามแล้วเนี่ย upside ก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย imply ว่ามันจะมี upside จากปีสองสี่ของเราด้วยนะคะคุณอาทิตย์ นะคะ
อืม
ถามว่าอะไรเป็นตัว เอ่อ driver ของสองสี่นะคะก็จะมาจาก สามสี่ เรื่องด้วยกันนะคะอันแรกคือลูกค้าไทยนะคะลูกค้าไทยเนี่ย เอ่อที่เป็นเงินสดนะคะก็จะโตต่อเนื่องนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะขยาย service นะคะเอ่อทำ plastic surgery มากขึ้นทำพวก wellness นะคะแล้วก็จะมีเอ่อ เอ่อศูนย์โรคมะเร็งนะคะที่จะเปิดเดือนกรกฎาคมปีนี้นะคะนอกจากนี้ก็ขยายสาขาด้วยนะคะก็เลยได้ทั้งเอ่อ service แล้วก็ได้ทั้งจำนวนสาขาด้วยนะคะ อันที่สองเป็นรายได้จากต่างชาตินะคะปีที่แล้วประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมปีนี้เนี่ยไกด์ว่าจะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราต้องมองว่าซาอุนะคะก็เป็นตลาดใหม่เหมือนกัน นะคะแล้วก็ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยทาง BCH เขาก็มีไปคุยกับทาง รัฐบาลซาอุไปก่อนหน้าแล้วนะคะแล้วก็มีทางลิเบียนะคะที่คุยกันว่าจะมาทำ ไอ วี เอฟ จะมารักษาพวกกระดูกเนี่ยเริ่มมาแล้วนะคะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจีน
อืม
นะคะจีนก็เริ่มเข้ามานะคะจีนมาทำอะไรรู้ไหมคะจีนส่วนใหญ่ตอนนี้จะเข้ามาเรื่องของ anti aging ค่ะเรื่องของความสวยความงามนะคะซึ่ง
อืม
margin บริการตรงนี้ค่อนข้างดีนะคะ รายได้ที่สามคือประกันสังคมนะคะประกันสังคมจะโตจากจำนวนผู้ประกันตนที่เพิ่มขึ้นนะคะปีนี้เนี่ยโควต้าเขาเพิ่มขึ้นนะคะจาก หนึ่งจุดห้า ล้านเป็น หนึ่งจุดแปดห้า ล้านคนนะคะก็เลยคาดว่าจำนวนคนที่จะมาลงทะเบียนกับบริษัทเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าหมื่น คนนะคะอันนี้จะสูงกว่าที่เรา forecast ไว้นะคะเราทำแค่ประมาณสัก สองหมื่น หมื่นกว่า สองหมื่น คนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น upside นะคะอีกอันหนึ่งก็คือรายได้ค่าเหมาจ่ายรายหัวนะคะเขาเริ่มปรับตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วนะคะปรับขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีบริการพวก Mobile Check Up ซึ่งอันนี้จริงๆ บริษัททำอยู่แล้วนะคะแต่คิดว่าคงจะขยายตลาดให้มากขึ้นนะคะแต่ว่าอันที่จะเป็นอันใหม่ก็คือเป็น Mobile ทันตกรรม นะคะก็จะมีรถทำไป รักษาฟันเนี่ยให้ถึงหน้าบริษัทเลยนะคะหน้าโรงงานเลยนะคะซึ่งตรงนี้จะเพิ่มรายได้ให้กับ บริษัทประมาณปีละ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทนะคะคุณอาทิตย์ อันนี้ต้องถือว่าเป็นบริการใหม่นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ นะคะก็ไม่มีความเสี่ยงแล้วเพราะว่าเขาจ่ายคืนเงินกู้ไปหมดแล้วนะคะที่ที่เป็นเงินกู้ operation ที่เวียดนามแต่ว่ากู้เงินบาทนะคะแล้วก็เงินกีบเนี่ยมันอ่อนค่าลงก็มี เอฟ เอ็กซ์ loss นะคะแต่ตอนนี้ไม่มีความเสี่ยงแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปก็คือ upside ในปีสองสามแล้วก็มี upside ในปีสองสี่ของเรานะคะซึ่งเราก็จะ revisit forecast ของเรานะคะที่หลังนะคะแล้วก็สำหรับ final dividend นะคะเราคาดว่า ขอโทษไม่ใช่ final dividend ค่ะ เนื่องจากว่า ทางบริษัทเนี่ยจะ turn เป็น net cash นะคะก็คือ มี cash มากกว่านี้เนี่ยภายในไตรมาสสี่ปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นทางบริษัทเขาก็เลย มองว่าเขาจะปรับ dividend policy นะคะ payout เนี่ยให้สูงกว่าเดิมเดิมเนี่ยคือบอกว่ามากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรใช่ไหมคะเขาก็อาจจะปรับตรงนี้ขึ้นนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะจ่าย dividend ก็สูงขึ้นด้วยค่ะคุณอาทิตย์ เพราะฉะนั้น BCH เราก็เลยยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับพี่เคนครับโอ้โหครบถ้วนละเอียดทีเดียวนะครับเท่าที่ฟังดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็ดูน่าสนใจทั้งสองตัวเลยนะตัวหนึ่งก็ทำ all time high ส่วน BCH เนี่ยไม่ได้ทำ all time high ก็จริงแต่กำไรก็เหมือนจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วถ้าแบบนี้เนี่ย ให้เลือกตัวไหนดีครับพี่เคนครับ top pick ของ sector อะไรครับ
ค่ะเอ่อจริงๆเอ่อ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่ะตอนที่เราเขียน strategy อะค่ะเราเลือก BCH เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส เป็น
อืม
อันดับสอง <laughs> เขานะคะราคา BCH ก็เลยปรับขึ้นมาก็เลยทำให้ดูเหมือน upside จาก target เราเนี่ยค่อนยังน้อยนะคะแต่ยังไงก็ตามเราก็ยัง prefer BCH อยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อกี้ค่ะว่ามันมี upside จากปี สองสาม แล้วก็ สองสี่ค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบพระคุณพี่เก่งมากๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ